สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ชาวราศีธนูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนายดวงชะตาของคุณนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จะเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน การงานสุขภาพ แล้วก็เรื่องราวของคนในครอบครัวนะคะ ต้องบอกกันนะว่านีน่าทำนายแบบภาพโดยรวมนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นก็ฟังแบบมีสติกันด้วยนะคะ โอเคนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไกด์นำทางชีวิตของคุณนะคะ ชาวราศีธนู เอาลืมบอกไปว่าสำหรับผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมนะคะ สามารถจะเข้าแบบมารับชมคอนเทนต์นี้ได้นะคะ ธนูเนี่ยเป็นราเขาเรียกว่านะเป็นธาตุไฟ ธนูคือธาตุไฟนะคะ ไกด์นำทางชีวิตของคุณในเดือนนี้นะคะ บอกว่าคุณน่ะเป็นที่รักของเหล่าเทวดา และคุณจะได้รับการปกป้องและได้รับการคุ้มครองจากท่านนะคะ คุณเป็นที่รักของเหล่าเทวดานะ เดือนนี้นะ โอเค มาต่อที่คำแนะนำในการใช้ชีวิตบอกว่า ตอนนี้เป็นเวลาสำหรับการค้นพบตัวเองนะคะ ว่าคุณน่ะต้องการที่จะทำอะไร อยากจะทำอะไรในเดือนนี้นะคะ ค้นพบตัวตนแล้วนะคะ แล้วก็ขอให้คุณนะคะ สนุกเพลิดเพลินนะคะ ไปกับบทบาทของตัวเอง คนเรานะมีบทบาทที่แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีหน้าที่ที่ต้องทำอะไร คือก็ทำหน้าที่ตัวนั้นให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ละทิ้งความคิดบางอย่าง เช่น บางทีเรารักสิ่งนี้มาก หวงแหนมันมาก ไม่เคยปล่อยมันเลย ไม่เคยที่จะยอมให้มันแบบได้ไปเจออะไรสักอย่างเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองปล่อยวางมันบ้างก็ได้นะคะ แล้วคุณจะสามารถเอาชนะคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ด้วยความเข้มแข็งของคุณเอง ด้วยความใจเย็นของคุณเอง คุณต้องใจเย็นให้มากๆในเดือนนี้นะ ถ้าใครมี ถ้ามีใครที่แบบว่ามายั่วยุคุณ มายุให้คุณโมโหเกรี้ยวกราดนะ คุณก็พยายามแบบซอฟต์ลงให้ได้ ใจเย็นให้ได้ ให้ได้นะคะ เอาชนะเขาให้ได้นะคะ จะมีราศีมีน เมษ แล้วก็พิจิก สามราศีนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับคุณในเดือนนี้นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะ ขอดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือเรื่องใดนะคะ เหตุการณ์เป็นประมาณไหนแนวไหนนะคะ เป็นราชินี เอ้ยไม่ใช่ เป็นคิงถือถ้วย คิงถือถ้วยนะนี่น่ามองว่าเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะอารมณ์ เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกนะคะ คุณเป็นคนที่อารมณ์สบายๆง่ายๆ ไม่ได้เรื่องอะไรมากกับใคร เป็นคนที่มีความเมตตา เป็นคนที่แบบว่า ธรรมะธรรมโมอ่ะ ชอบช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก คนที่ลำบาก คนที่เดือดร้อน เป็นคนที่มีความจริงใจมากๆ แล้วก็ชอบ entertain คนอื่น ชอบให้ความสุขกับคนอื่นอยู่เสมอ ชอบช่วยคนอื่นน่ะ อืม นะคะ แต่ว่า พอมีปัญหากับตัวเอง ก็มักจะแก้ปัญหาตัวเองไม่ค่อยได้ นะคะ แก้ปัญหาตัวเองไม่ค่อยตกเลยนะคะ จึงมันต้องใช้ชีวิตที่ค่อนข้างแบบ โดดเดี่ยว อ่า โดดเดี่ยวเลยจริงๆแบบ คือเป็นคนที่อารมณ์ดีจริงๆนะ แต่ว่าบางทีก็ดูเหมือนแบบเป็นคนที่แบบชอบสันโดษนะคะ อืม ชอบให้ความบันเทิงคนอื่น ธรรมะธรรมโม เดือนนี้จะเป็นประมาณนี้ อ่า นะคะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณน่ะในเดือนนี้ มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณน่ะลังเลใจ ลังเลใจมากๆ สองจิตสองใจว่า เอ้ย จะเอายังไงต่อดี จะไปยังไงดี จะไปแนวไหนดี จะไปแบบทิศทางไหน จะไป ไปแบบไปซ้ายไปขวา จะเดินหน้าต่อดีหรือ เอ้ย หรือถอยหลังดีวะ มันมีความลังเล บางคนเนี่ยทำงานเกี่ยวกับข้าราชการนะคะ แต่มีความคิดอยากจะแบบทำธุรกิจส่วนตัวด้วย อยากทำงานออนไลน์เพิ่มเติมเสริมขึ้นมานะคะ แล้วก็ได้ศึกษาข้อมูลเนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็อยากจะลงมือทำ แต่ก็ยังไม่กล้าลงมือทำสักที เพราะมันติดอะไรบางอย่างอยู่ ทำให้คุณไปต่อยังไม่ได้สักทีนะคะ เกิดความลังเลอะ เพราะความคิดของคุณมันบอกว่า ถ้าฉันต้องลงทุน นะ สมมติว่าแบบเราทำ เราเป็นงานประจำอยู่ แล้วเราอยากจะลงทุนทำธุรกิจออนไลน์อยู่ตอนเนี้ย ถ้าเราต้องลงทุนแล้วก็กลัวว่า เฮ้ย ลงทุนไปแล้วอ่ะ มันต้องใช้เงินก้อน ใช้เงินเยอะ ถ้าลงทุนไปแล้ว เอ๊ะ มันจะดีไหม มันจะมีความเสี่ยงเกิดขึ้นไหม ทุกอย่างมันมีความเสี่ยงเกิดขึ้นอยู่แล้ว โดยธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ที่แน่คืออยากให้มันเสี่ยงน้อยลง ก็แค่แบบวิเคราะห์ หรือว่าทำการตลาดดีๆ ดูตลาดดีๆ นะคะ แต่คุณก็มืดน่ะ มืดแปดด้านเลย แบบมืดมนเลยอ่ะ เอ๊ะ มันจะไปได้หรอ มัน มันเกิดความสงสัยในใจของคุณมากๆ คุณพยายามหาข้อมูลเยอะแยะมากมาย คุณพยายามที่จะแบบศึกษาดูไกด์ไลน์แล้วนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างนะคะ แต่มันก็ทำให้คุณกลัวอยู่ดีเรื่องของการลงทุน อืม ในเดือนนี้คุณจะเด่นชัดมากๆ ประมาณนี้เลย กลัวว่ามันจะผิดพลาด มันก็จะมี เอ่อ มันจะมีคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะคอยอุปถัมภ์คุณ เขาก็โอเคนะ เขาก็จะเสนอ support คุณอยากจะช่วยคุณแหละ แต่แค่คุณกลัวว่า อ่ะ ถ้าเขาลงมาช่วยคุณแล้ว แล้วถ้าคุณไม่ได้เป็นไปตามที่เขาคาดหวัง มันจะเสียคุณไหม แล้วจะแบบทำให้แบบมันจะมองหน้ากันติดไหม นู่นนี่นั่น มันจะมีคำถามเยอะแยะมากมายเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ ทำดีที่สุดก็คือคำว่าความใจเย็น แล้วก็การสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็รักษาศีลห้าให้ครบนะคะ จะเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณนะคะ มาดูกันซิว่าในเรื่องของงานของคุณในเดือนนี้จะเป็นยังไง งานนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำเป็น ธุรกิจส่วนตัว เป็นข้าราชการ เป็นงานประจำ เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นักลงทุนหรืออะไรก็ตามนะคะ งานของคุณในเดือนนี้ อย่างที่บอกอะคุณคิดอยากจะลงทุน แต่คุณลังเล ว่ามันจะไปดีไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้มันเป็นเดือนที่คุณ พอละ ไม่ต้องคิดละ จบได้ละ ถ้าวันที่คุณคิดเยอะ คุณได้แค่คิด แล้วคุณก็คิดอยากจะทำนู่นอยากทำนี่ คิดเยอะมากจนเกินไป มันเกิดความไม่ชัดเจน เกิดความสับสนในความคิดของคุณ บางทีคุณอยากได้อยากทำจินตนาการสูงมาก แต่สุดท้ายคุณไม่ได้ลงมือทำสักที มันมีคนพยายามหยิบยื่นข้อเสนอให้กับคุณ คุณก็รับข้อเสนอเอาไว้ แต่มันอยู่ตรงที่ว่าคุณจะทำหรือเปล่า สุดท้ายน่ารู้สึกว่าคุณลงมือที่จะทำ ศึกษา เพราะคุณศึกษามาแล้วอ่ะ อืม ลงมือที่จะทำ ไม่ต้องกลัว คุณจริงคุณเป็นคนที่เก่งมากๆ คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ มีความ มีความรู้ มีความสามารถหลากหลาย หลากหลายรูปแบบหลากหลายได้ ทุกวันนี้เราไม่เก่งเราก็ดูทางออนไลน์ดู YouTube ได้หมดเลย เขามีสอนหมดเลยแหละนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลงมือทำไม่ต้องกลัว ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณกลัวแล้วคุณหันหลังให้กับสิ่งที่คุณรักนี่น่ามองว่ามันไม่เติบโตแน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องกลัวนะคะ เข้าหาคนที่เขารู้นะคะ เข้าหาคนที่เขาประสบความสำเร็จ คนที่เขาเชี่ยวชาญ คนที่เขาจะเป็นต้นแบบให้กับคุณได้ เข้าหาเขาขอความรู้ขอคำแนะนำ หรืออาจจะไปเรียนกับเขาก็ได้ เขาเปิดซอ เขาเปิดอะไรนะ เปิดคอร์สสอนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็งานของคุณมันจะเข้ามาประมาณนี้นะ อ่า ทีนี้เดี๋ยว ถ้าใครที่ เอ่อ อยากจะ ย้ายโยกย้ายนะคะ ในเดือนนี้มีเกณฑ์ย้ายหรือโยกย้ายหรือเปล่านะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ มีเกณฑ์ได้ย้ายนะ แต่กว่าจะได้ย้ายเนี่ยโหย้ายยากมากๆเลย โยกย้าย ทำไมมันยากจังเลย กว่าจะได้ไปผ่านด่านไม่รู้กี่ด่าน อืมทะเลาะกับคนนู้นกับคนนี้ คนนั้นก็ไม่เห็นด้วย ไม่ให้ไป ไม่ให้ ไม่เซ็นให้นู่นนี่นั่น แต่สุดท้ายคุณก็จะได้ไปนะคะ คุณจะได้ไปนะ โอเค อันนี้คือเรื่องงาน เรื่องของการเงินกันบ้าง การเงินในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ค่อนข้างที่จะ เอ่อ โอ้ย กว่าจะมีเงินเข้ามาแต่ละบาท แต่ละสตางค์เนี่ยคือเลือดตาแทบกระเด็นเหมือนกันนะ เหนื่อยมากเหมือนกันนะ พูดปากเปียกปากแฉะ พูดกับคนนู้น พูดกับลูกค้าคนนี้ ประสานงานกับคนนี้ โอ้ย เยอะมาก สุดท้ายแล้วคือ เหมือนมัน บางทีมันรู้สึกมันเหมือน เหมือนคนเหนื่อยฟรีอะ เรา เราลงทุนที่จะพูดที่จะทำเยอะมาก แต่ผลกำไรที่มันได้กลับคืนมา นี่น่ามองว่า มัน มันมีอยู่บ้าง มันมีอยู่บ้าง แต่ถามว่ามันจะพอได้เก็บไหม มันไม่ได้เก็บ มันแทบจะแบบไม่ได้เก็บเลย อ่ะ แล้วค่าใช้จ่ายเช่นค่าบ้าน ค่ารถ ค่าโทรศัพท์ ค่าบัตรเครดิต แล้ว แล้วแต่ค่าน้ำมงน้ำมันเนี่ย ค่ากับข้าวคือ เฮ้ย มันจะมีจ่ายทุกเดือนไหม อะไรเงี้ย เออ พอถึงสิ้นเดือนมันจะมีแบบให้เราได้จ่ายไหม มี มีแบบเฉียดเฉียดด้วย คือคิดว่า เฮ้ย มันเงิน เงินมันเข้ามายากอยู่แล้วใช่ปะ พอเงินมันเข้ามายากมันทำให้เราคิดว่า เออ เราจะมีพอจ่ายตัวนี้ตัวนี้ไหม แต่สุดท้ายมันก็เหมือนมีเงินเข้ามาหมุนให้คุณแบบได้จ่ายทันพอดีทันเวลาด้วยนะคะ อืม เดี๋ยวนะ มีคนเอาปัญหาเรื่องของการเงินมาให้ไหม มีไหม มีคนเอาปัญหาเรื่องของการเงินมาให้หรือเปล่า คือน่ามองว่าคนที่เอาปัญหาการเงินมาให้อะไม่มี แต่จะมีคนมาคอยช่วยเหลือคุณมากกว่า คอย support คุณมากกว่า อยากถามคุณมากกว่าว่า เออ จะเอาเงินไปลงทุนตัวนี้ไหม ฉันมีเงินก้อนนึงจะแบบ อ่ะ ให้ยืมก่อนให้เอาไปลงทุนอะไรเงี้ย น่าจะเป็นแนวนี้ซะมากกว่านะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพของตัวคุณเป็นยังไงบ้าง สุขภาพของตัวคุณนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จริงๆอะ แรกๆดูเหมือนจะดีนะ แต่ว่าพอแบบช่วงปลายๆจะไปปลายเดือนมาเริ่มแบบรู้สึกเหนื่อยเมื่อยแล้ว แล้วก็มีอาการปวดหัวไมเกรน แล้วก็ปวดสายตานะคะ เจ็บตามากๆเลย มีอาการปวดปวดไหล่ทั้งสองข้าง ฝ่ามือมีปัญหานะคะ นิ้วมือมีปัญหา แล้วก็มีอาการหูอื้อด้วย มัน มันน่าจะเป็นจากความเครียดด้วยส่วนหนึ่งนะคะ อ่ะ มันยังไม่หายนะ ที่โรคที่คุณเป็นอยู่อ่ะ มันจะอยู่กับคุณแบบนี้ไปอีกสักระยะหนึ่ง มันยังไม่หาย สุขภาพของคุณพ่อ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคภูมิแพ้นะคะ แพ้อาหาร แพ้น้ำทะเล อย่างเงี้ยค่ะ ภูมิแพ้อะไรก็ตามที่เป็นภูมิแพ้ แล้วก็มีผดมีผื่นตุ่มขึ้นตามตัวคัน แล้วก็มีอาการหอบหืดด้วยนะคะ ทำงานหนัก บางคนไม่ทำงานหนักนะ อยู่บ้านเฉยๆนี่แหละ แต่ว่ามันไปแพ้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ แพ้เกสรดอกไม้ แพ้ใบไม้อย่างเงี้ยค่ะ แพ้ต้นไม้อย่างเงี้ยก็มี มีนะคะ คุณแม่สุขภาพของแกเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้แกเหมือนคนแข็งแรง แต่จริงๆอ่ะมีความเสี่ยงกับการที่จะป่วยหรือไม่สบายมากเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้หนักอะไรมากนะคะ คุณแม่ คนใกล้ตัวเช่นสามีภรรยานะคะสามีหรือภรรยาของคุณสุขภาพแข็งแรงดีช่วงนี้เขามีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะ เดินทางไกล แข็งแรงดีอยู่นะคะ แต่จะมีความเหนื่อยนิดนึง เหนื่อยหอบนิดนึง ลูกคนโตของคุณเป็นยังไงบ้าง อ่ะ ใครที่มีลูกนะ ไม่มีลูกก็แล้วไปก็ข้ามไป ลูกคนโตให้ระวัง ถ้าเป็นผู้หญิงนะให้ระวังเกี่ยวเรื่องของช่องคลอดมดลูกนะคะ แล้วก็หัวเข่านะคะ มีการคอเคล็ดอะไรประมาณนี้นะคะ เอ่อ ลูกคนที่สอง ลูกคนที่สองนะคะ ลูกคนที่สองของคุณเป็นยังไงบ้าง แข็งแรงดี ไม่มีอะไรต้องกังวลนะคะ หน้าที่การงานการเงินของเขาก็โอเคดีเหมือนกัน ต่อไปมาเป็นเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักก็แบ่งเป็นคนโสดนะคะ คนโสดก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้าง คนโสดมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจไหม คนโสดเนี่ยช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทางไกลนะ อืม มีเกณฑ์เดินทางไกล แล้วก็รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆ แล้วก็รักตัวเองมากเลยช่วงนี้ไม่ค่อยอยากจะเปิดใจ ไม่ค่อยอยากจะเปิดใจรับใครปิดกั้นตัวเอง บล็อกตัวเองเอาไว้อะ ไม่อยากจะคบกับ ไม่อยากคบ ไม่อยากคุยอะ มันมีคนให้คุยไหม มี มีนะ แต่ว่าคุณก็ไม่ได้ดูแบบจะแฮปปี้กับคนที่เข้ามาในชีวิต และเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างเลือกเยอะเหมือนกันคนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีคนเข้ามาในตอนนี้นี่น่ามองว่าคุณน่าจะปิดกั้นตัวเอง แบบไม่เอาไม่คุยอะไรประมาณเนี้ย อยู่เป็นโสดจะดีกว่า แล้วก็โฟกัสในเรื่องของการเงินการงานน่าจะดีกว่านะคะ อ่ะ มาดูกันต่อ น่าไปแบบเร็วๆนะ เย็นแล้ว จะห้าโมงเย็นละ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงบ้าง คุณน่ะแฮปปี้มีความสุขกับการทำงานกับคำว่าเพื่อนฝูงของคุณกับเพื่อนๆของคุณนะคะ แต่เขาอ่ะไม่เลยเหมือนเขามีเรื่องให้เครียดต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง แล้วเขากำลังเลอยู่มากตอนเนี้ยเขามีเรื่องลังเลนะ ลังเลแบบจะเอายังไงดีตัดสินใจยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักอยู่อะระหว่างคุณกับเขาความสัมพันธ์ในตอนนี้เป็นยังไง เป็นอุปสรรคมากๆ อืมถ้าจะรักกันจริงๆอะต้องฟันฝ่าอะไรอีกเยอะ ผ่านด่านอะไรอีกเยอะมากมายนะคะ ไม่ใช่ว่าจะได้รักกันแบบง่ายๆ มันไม่ลงตัวอะไรแบบง่ายๆ แต่คุณแฮปปี้กับการทำงาน แฮปปี้กับการมีเพื่อน แต่เขาอะไม่เลย มันก็เลยกลายเป็นว่าคนหนึ่งมีเวลาว่างอีกคนหนึ่งไม่ค่อยมีเวลา คิดแต่อะไรก็ไม่รู้ มันเหมือนไปกันค่อนข้างยาก แต่ก็จะไปค่อยๆไปด้วยกัน ค่อยๆคุยกันอะไรประมาณเนี้ย เหมือนแบบพยายามอดทนจะจะไปด้วยกัน ถ้าจะต้องคบกันจริงๆน่ามองว่าเป็นการคบกันที่ระยะยาวได้เหมือนกันคู่นี้นะคะ ความสัมพันธ์ของชีวิตคู่สามีภรรยานะคะ เป็นยังไงบ้าง คุณแล้วก็เขานะคะ อืมเขาดูไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณ เหมือนเขาเอาเวลาที่มีไปทุ่มเทกับการทำงานมากๆ ความสัมพันธ์ในช่วงนี้คุณกับเขามันดูเหนื่อย คนหนึ่งเหมือนจะพยายามแต่อีกคนหนึ่งเหมือน คน คนหนึ่ง คนหนึ่งมีแต่จะแบบเอาปัญหามาให้ แต่อีกคนนึงก็พยายามที่จะปกป้องตัวเอง ปกป้องคนรอบตัว อีกคนหนึ่งก็เอาปัญหามาให้ อีกคนนึงก็พยายามปกป้องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย คือเรียกได้ว่า ธนูเหนื่อยกับการทำงาน แต่ถามว่าคุณ take care ดูแลคนใกล้ตัว take care คนในครอบครัวคุณดีไหมดีมาก คุณไม่ได้ขาดตกบกพร่องในการเป็น เป็นคู่ชีวิต แต่เพียงแค่เวลาที่เขาเครียดเรื่องงานน่ะ เขาจะลืมใส่ใจคุณ ลืม ลืมดูแล take care คุณ เขาจะเอา เขาจะเหมือนกับว่าแบบเขาจะเอา เขาจะเข้ามาปรึกษาคุณน่ะ ซะมากกว่า ปรึกษาว่า เออ มันมีปัญหาเรื่องงานแบบนี้แบบนี้นะ แล้วคุณก็เหมือนแบบโอเครับฟัง แต่คุณก็จะแบบไม่เอาปัญหาพวกนี้มาทำให้คนในครอบครัวแบบเครียดอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ อืม มันเหนื่อยอะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อย เหนื่อยมากที่ต้องประคอง ประคองจริงๆนะ ประคับประคองจริงๆนะคะ แต่สุดท้ายปัญหาทุกอย่างมันจะค่อยๆจบ แล้วมันก็จะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ หนึ่งถ้วย โอเค จบลงไปแล้วนะคะ ที่สำคัญก็คือการรักษาศีลห้าให้ครบนะคะ มันจะเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณได้นะคะ ห้าข้อเนี่ย ศีลห้าข้อมันง่ายมาก มันนิดเดียว มันแป๊บเดียวเองอะ รักษาแค่นิดเดียวเท่านั้นแหละนะคะ ที่สำคัญคือไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร ทำหน้าที่อะไรก็ตาม ขอเพียงแค่คุณมีความสุจริตในหน้าที่ของตนนะคะ จะทำให้คุณน่ะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ โอเค เจอกันใหม่นะคะในพีหน้าขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ